อ่ะมาโซนนี้เป็นโซนเกี่ยวกับหนังสืออะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ จะมีหนังสือเกี่ยวกับทุกอย่างที่ตัวเองสนใจไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบ เอิ่มศิลปะหรือว่าดำน้ำหรือว่านี้คือจะเยอะหน่อยนะคะ
จ้ะ
เป็น cookbook อะค่ะ พวกหนังสือทำกับข้าวอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็น cookbook หมดเลย
คือชอบทำกับข้าวด้วย
ชอบทำกับข้าวใช่แต่ว่าตัวเองจะแบบปกติเราจะเป็นคนทาน healthy นะ ถ้าทานคนเดียวอะไรเงี้ยจะทำแบบอกไก่แบบทอดน้ำมันน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม น้ำลายไหลเลยอ่ะ
อืมโอ้
แล้วก็แบบอะโวคาโดแล้วก็แบบมันเทศอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแบบคาร์โบไฮเดรตที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ย ครับ
สาธุวันนี้ขอให้ได้กินอกไก่ที่แต่ว่า
เออ แต่ว่าแบบถ้าทำให้เพื่อนๆกินนะ จะทำแบบอาหารแบบที่เขากินแล้วแบบเขาจะอร่อยอย่างเช่นพวกลาซานญ่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ลาซานญ่า
พาสต้าอะไรเงี้ยอืม
โอ้ชอบเลยครับ งั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้กินอาหารสูตรเป๊ะ
ได้แน่นอนค่ะ
ใช่นะวันนี้เราจะได้กินนะฮะฝีมือของน้องแก้วนะฮะเป็นปาปาย่านะฮะก็คือการเอาส้มตำ
อืม เฮ้ย
ปั๊บนั่นมัน
เนี่ยแล้วก็มาตำฮะอะไร
ลาซานญ่า
ลาซานญ่า
อะไรวะ
ลาซานญ่า
อะไรไม่รู้จัก
เป็นเพื่อนกับยาย่า
อ๋อยาย่าหญิง
เออ
ยาย่าหญิงเป็นลาซานญ่า
นั่นแหละ
เอาละกูยิ่งงงกว่าเดิมอีกมันคล้ายบะหมี่ไหมบะหมี่บะหมี่
ไม่รู้ไง
มันก็เป็นแบบพาสต้าแต่ว่าไปอบอะค่ะเป็นพาสต้าเป็นชั้นๆมีเนื้อมีเส้นมีเนื้อมีเส้นมีชีสแล้วก็
ผมชอบมาก
เอาไป
อ๋อแล้วข้างบนก็จะเอาชีสโรยให้เต็ม
ใช่แล้วเราก็เอาไปอบในเตาอบ
ผมชอบมากชอบกินมากเมนูโปรดผมเลย
วันนี้ได้ทานใช่ไหม
ได้ทานค่ะ
เอาวันนี้เดี๋ยวได้ทาน
อืม
ลาซานญ่า
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก่อนที่จะไปทานลาซานญ่าขอถามอีกนิดเดียวพอดี
อืม
ครับ
เหลือบไปเห็นภาพยนตร์เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่คือพอดีเป็นแฟนเหมือนกันคือชอบดู ยี่สิบสี่
เออแต่จริงๆแล้วแก้วชอบดูดูยี่สิบสี่ก็ชอบดูเคยติดแต่จริงๆแล้วชอบดูสองอันนี้มาก
ได้ดูป่ะเรื่องของเพื่อน
Planet
อะไรอ่ะ
เป็นซีรีส์ใช่ไหมครับเนี่ ย
Planet Earth กับ Blue Planet นะคะ
อ๋อเออเออเห็นเขาบอกว่าดีนะเนี่ย
อันนี้มันก็เป็นแบบเป็นเหมือนเขาเป็น บี บี ซี อ่ะของที่อังกฤษใช่ปะเขา
เขาบอกภาพสวยเลยใช่ไหม
ทำข้อมูลเก็บข้อมูลและถ่ายภาพ documentary ทุกอย่างเป็นเป็นเวลา ห้า ปีถึงจะได้อันนี้ออกมา แล้วแบบคือเหมือนบางทีเปิดโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยแล้วแบบแบบโห แบบแบบเหมือนมีสัตว์แบบเป็นพันๆตัวอย่างเงี้ยแบบเหมือนย้ายที่แบบจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
เออเออเออ คือจอมันใหญ่ด้วยอ่ะ
คืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเจ๋งมากแล้วมันให้ความรู้เราอะค่ะแล้วก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
รักธรรมชาติมากขึ้นด้วย แล้วก็แบบจากของพวกเนี้ยที่มันเคยเราเราเคยมีที่เรารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยต้องฆ่าสัตว์มาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ครับ
แบบเปลี่ยนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมนอกจากสวยแล้วยังช่วยเหลือสังคม
ใช่
ใช่
มีน้ำใจเมียจ๋า
จ๋า
<laughs> จ๋าเลยอ่ะ ยัง
ไปคิดคิดให้ดีนะครับ
ทำกับข้าวได้ด้วยนะ
เอาไว้ก่อนแล้ว
คิดให้ดีนะครับ
เอาแล้ว
เออ
Y'all don't get it, do you? Type of money, everybody acting like they knew you. Go uptown, New York City, bitch. Some Spanish girls love me like I'm out with
เรียบร้อย
นี่ของเยอะมากเลยนะจะมาทำอ่ะ
เยอะเหมือนกันก็คือมันต้องทำหนึ่งแล้วทำลาซานญ่าเราต้องทำซอสเนื้อ
เออ
ซอสเนื้อเสร็จซอส bechamel ก็คือซอสขาวซอสชีสนะคะ
จ้า
แล้วก็ต้องเอามาวาง ตั้ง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 กับแป้งอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ต้องโรยชีสข้างหน้า
อ๋อต้องทำเป็นชั้นๆด้วยเหรอ
แล้วก็อบต้องทำเป็นชั้น
โอ้โหใช้เวลานานไหมนี้
โอ้ลำบากน่าดู
ประมาณ น่าจะสักชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งงั้นเดี๋ยวพี่ไปดูหนังเดี๋ยวกลับมาได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ Man of Steel
สบายไปป่ะ
แล้วแล้วไม่ใช่ว่าไปดูหนังที่ปากซอยด้วยนะ
สบายไปป่ะ
เออ
ดูของเขานี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ทำไมอ่ะก็มันมันเป็นงานของผู้หญิงอ่ะ
เอาทุกอย่างเลย เออ
คือฉันก็แบบ
ไปได้ไปนั่งรอไหมไปนั่งรอ
ไม่อยากนึกออกป่ะก็ไม่งั้นมันจะออกมา
เอ้ยไม่ได้เราเป็นผู้ชายเราต้องช่วยเขาสิ
อ้าวตีพูดเองนะ
อ่าอ่านี่
พี่ก๊อฟมาช่วยเดี๋ยวผมไปดู
อุ้ยได้ใจไปเลยได้ใจไปเลยผู้ชายต้องช่วย
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
นี่ไงได้
เขาสิ
เนี่ยได้กอดไปหนึ่งกอดนี่ไง
แล้วแต่แล้วแต่อ๋อ
<laughs>
คารมมันช่วยได้
อ๋อถ้าเกิดพูดนี้ได้ก่อนเหรอเฮ้ยแต่เป็นผู้ชายต้องช่วยดิ
เอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้
ได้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 
โอ้ดูดิ เออ
เฮ้ยเจ๋งไอ้ไอ้นี่เลือกส่งอ่ะโอเคอ่ะมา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 เริ่มเลยเริ่มเลย
เออ
อันนี้เป็นเนื้อครับ
นี่ไงอีกหนึ่งอย่าง
เนื้อ
เนื้อวัวเหรอครับ
เอ่อ
เนื้อวัวค่ะใช่
อุ้ย
เนื้อเขาเรียกอะไรนะ
กินกินเนื้อไม่ได้เหรอ
ผมเลือกที่จะไม่กินครับ
ไม่บอกอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่กินเอง
ครับ เหรอ
จริงเหรอ ไม่กินไม่กินมานานยัง
กินทำไม
นานละห้าปีได้ฮะ
จริงเหรอไม่บอกจะได้ทำหมูแทนไม่รู้
เออแต่ แต่กินได้เหมือนกันกินได้เหมือนกันแต่เลือกว่าไม่กินดีกว่าอย่างเงี้ยเอางี้งั้น
อืม โอเค ชีสได้
ระหว่างระหว่างทำอาหารอยู่ถามแก้วไปด้วยดีกว่าสเปคผู้ชายหน่อยจ้ะ
อ่าฮะ สเปคผู้ชายอ่ะ
อืม
เออ
แกชอบผู้ชายแบบออกกำลัง
ออกกำลังกาย
เพราะว่าแกเป็นคนที่ออกกำลังหนักมาก
เออแล้วก็อะไรอีก
เพราะฉะนั้น
แล้วก็อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ้านแกเรียกว่าออกกำลังเหรอ
อ่ะ ส่วนล่างเอาแล้วส่วนล่าง
ไม่ใช่แล้ว อันนี้เขาเรียกกระเด้งลม แล้วอะไรอีกจ๊ะออกกำลังอะไรอีกจ๊ะ
ออกกำลังแล้วก็ชอบแบบเอ่มคนที่แบบคือชอบคนที่เป็นเหมือนแก้วอ่ะดูแลตัวเอง
เป็นยังไง โอ้นี่ดูพี่
เห็นแบบชอบรักษาสุขภาพอย่างเงี้ย
โอ้ ตลอดพี่กินแต่ผักผลไม้
อ่า
เออ
ใช่
พวกไขมงไขมันไม่ค่อยมี
อันนี้เราใช้อันนี้เราใช้หัวหอมไปครึ่งลูก
อืม
แค่ใส่เนื้อครึ่งหนึ่งใส่ซอสครีมครึ่งหนึ่ง
อืม
อย่างละครึ่ง
อืม
อืมใช่
โอ
อ๋อไม่รู้แล้วรอชิมอย่างเดียวทำไม่เป็น
้ น่ากินจุงเบย
<laughs> ยังเลย
แต่หอมเนาะ
อ่ะแล้วแล้วไงต่อสเปค
สเปคเหรอคะ
มีอะไรอีกไหมฮะ
ก็คือชอบคนที่เป็นคนแบบ
ดูแลสุขภาพ
active อะชอบไม่ไม่ชอบคนที่เหมือนแบบอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เข้ากับเราได้เราเป็นคนชอบแบบทำกิจกรรมดำน้ำดำน้ำดำน้ำ
ชอบดำน้ำชอบดำน้ำโอเคตีตอนนี้พี่พี่ถือว่าพี่ถอยมาแล้ว แล้วแล้วแต่สี
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วแต่สีโอ้ตีทำได้ทุกอย่างเลยเหรอที่น้องเขาชอบเนี่ย
เอ้ยมันมันมันฝึกกันได้ของ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
<laughs> ขอเนื้อหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ไม่ได้ไม่ไม่พี่ต้องพี่ต้องหลบให้ตีตอนนี้
ครับผม
โอ้ยอันนี้มันต้องมีเดี๋ยวนะมันต้องใส่ไอ้นู่นนี่นี่อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวหยิบออกมาก่อน
เออ อ๋อ อ่าโอเคโอเค
นี่เลยไอ้นู่นนี่นี่เยอะแยะอีกมากมายคือนี่
ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะ
วันนี้พลาดแล้วเฮ้ยโอ้โห
หูน่าทานอ่ะ
โอ้โห
กินมาแล้วเนี่ยกินมาแล้วกินมาแล้วโอ้ไหล
กินมาแล้วจริงๆ อันนี้คือมาจากเล่มนั้นเลยไหมฮะ
อืมมาจากในหัวสมองเนี่ย
ทำเองเหรอ
ถูก
เฮ้ยโอ้
เพราะว่าทำอาหารตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคุณแม่สอนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตีพูดออกมาเลยสั้นๆว่า
เมียจ๋า
เฮ้ยจริงโหเฮ้ยจริงนะผมผู้หญิงทำอาหารนี่
ชอบไหม
เออ
แจ่มเลย
อืม
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ อ่าโอเคอันนี้อันนี้คือส่วนของอะไรอ่ะ
อันนี้ซอสครีมค่ะ bechamel sauce
โอ้โหกินยากเหมือนกันว่ะอาหารฝรั่งว่ะ
ไม่ไม่ง่ายอ่ะแต่ว่าแบบคือให้แก้วมานั่งตำน้ำพริกแก้วคงขี้เกียจไปซื้อของ <laughs> ที่แบบแล้วมานั่งทำ
อ๋อ
คือมันอันนี้แก้วว่ามันก็ง่ายกว่านะ
แสดงว่าอาหารไทยนี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
คืออยากทำเป็นนะคือก็พยายามทำแบบพวกแกงจืดข้าวผัดอะไรง่ายๆทำไข่เจียวก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่แบบถ้ายากๆเหมือนแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยจะเริ่มโอ้โหของนี่ต้องซื้อเยอะอะไรเงี้ยอืม
อ่า แต่ถ้ายากๆไม่ไม่เอาละ อ่า เออ
ช่วยคนอันนี้ได้ไหมอะคะ ใครก็ได้ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมคนให้
พี่พี่คงไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วล่ะ
คนแบบให้มันทั่วๆแล้วก็เบาๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้อะค่ะ
คนแบบมีทักษะ
ถูกต้อง
พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือคนข้างล่างคือหมายถึงโน้ตอันโน้ตในหม้อในหม้อ
ฮะ
ไม่ไม่ใช่เอวแก
มาช่วยเพิ่มสเต็ป
ในหม้อในหม้อ ตายไอ้นี่นับวันภาพลักษณ์ยิ่งไม่เหลือ หมดกันหมดกันแล้ว
อือหือ
เราก็ดูน่ารักนะเหมือนแบบเป็นคู่แบบว่าแฟนกันช่วยกันทำกับข้าว
อืม
<laughs>
ไอเราก็เหมือนเพื่อนบ้านอ่ะเพื่อนบ้านก็รอมาอาศัยกินอ่ะเพื่อน
โอ้สงสาร
เพื่อนข้างห้อง
เออ
รออาศัยกินเขา
อันนี้
เอาละเอาละคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียงใส่ชามกัน
ทางนู้นเสร็จแล้ว
ทางโน้นเสร็จแล้ว
ทำไมทางนี้ยังไม่เสร็จวะเนี่ย
อันนี้อันนี้คือมอสซาเรลล่านะคะ
ครับ
ก็คือข้างใต้เนี่ยเราก็ต้องใส่เนื้อก่อนเพราะว่า
จ้ะ
โอ้ย
เส้นมันจะได้สุก
อันนี้คือชั้นแรกใช่ไหม
ชั้นแรกค่ะ
ที่ต้องมาเรียงเป็นชั้นๆก่อน
ใช่มาเรียงเป็นชั้น
โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อวางไปเลยเหรอ
ๆวางไปเลยคือไม่ได้ต้องต้มก่อนหรือ
โอ
อ๋อ
ว่าอะไร แต่อันนี้มันจะแบบ
ย
มันจะไม่ค่อยพอดีไงขอซอสขาวหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ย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  ครับ
เออ
ทำให้ทุกอย่างน่ารักมากคนนี้
ครับ
เห็นไหมโอเคไหม
แต่ไม่ได้แต่กินไม่ได้
โอเคมาก
เออโอเค
อ้าวเหรอกินไม่ได้เหรอ
ครับ
เออ อ๋อเฮ้ยน่าทานอ่ะ
ผม
โอเคเราก็เอาซอสขาวนี้ลงแล้วก็
โอ
เดี๋ยวมันจะละลายไปเอง
้
ฮะ
คือแบบเราไม่ต้องเรียงมันสวยอะนึกออกปะเพราะเดี๋ยวตอนหลังมันจะแบบพออบอยู่ในความร้อน
เดี๋ยวมันก็เข้ารูป
ใช่มันจะเข้ารูปไปเอง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อต้องชมนะว่าว่าว่าซอสของน้องแก้วนี่ข้นคลักเลย
คือแบบ
นะ
มันต้องข้นค่ะเพราะ
คนคลักเลย
คลักจริง
ไม่งั้นพอแบบพออบออกมามันจะเหลวหมดเลยไง
ๆเอ
เออใช่
เรา
อ
โดนความร้อน
ก็ใส่นี้ลงไป
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เราจะอีก
โอ้
โอ
ชั้นหนึ่งดีไหมเนี่ย้โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดายเสียดาย
โอ้
เสียดายเสียดาย อันนี้เราจะอีกชั้นหนึ่งดีไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาแค่นี้แหละอ่า
ทำอาหารต้องสวยด้วยค่ะ
อ๋อ
เหรอหมายถึงคนทำหรือหน้าตาอาหาร
นิดนึง หน้าตาอาหารสิคะ
อ๋อก็ไม่รู้เห็นคนทำสวยอยู่
เออ
อืมขอบคุณนะ
ไอ้ไอ้นี่ศึกษาจากพี่จังหวะหยอดไม่หยอดเลย
เอา
แต่อันนี้พี่หลบให้แล้วเต็มที่ตีเต็มที่
ยังเหลืออีกชั้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ฉันรักเธอ
นี่ไอเด็กหัวไว ต้องอย่างนี้สิวะเออ
โอเค
แกบอกไอ้สองคนนี้น่ารำคาญมาก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค
เอออ่าโอ
โอ้
อัน
เค
ย
นี้ก็เรียบร้อยเราก็
อ่าเอาละ
โรยชีสไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็อย่างอย่างหนักแน่นไม่ใช่คำนี้
โอ้
หนักแน่นข้างบนมันต้องหนักแน่นเพราะข้างบนมันต้องแบบบราวน์แบบ
ย
ใช่ใช่
น้ำตาลสวยไงโอเค
เออแล้วงี้เราต้องอบ
โอเค อบค่ะ
กี่นาทีจ๊ะ
สี่สิบนาทีค่ะประมาณ
สี่สิบนาที
ตั้งเวลาแล้วอะใครอยากเอามาใส่
สี่สิบนาที
โอเคครับ อ่ะ
รายการกี่นาที
รายการชั่วโมงเดียว
ค่ะโอเค
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else.
โอ้
โอเค
โอเคไหม
แน่น แน่นแน่น
อย่างนี้โอเคใช่ไหม
อย่างเงี้ยโอเค
โอ้
โอ้ยเต๋หมูทั้งนั้น
ใช้ได้ไหมอะดูหน้าตา
โอ
อย่าบอกว่าใช้ได้สิมัน
้
วิลิศมาหลามากคำโบราณเลยต้องมาใช้อ่ะ
มัน
ขอกินจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ
มันขายได้เลย
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
อ้าว
<laughs> ก็ไอหอมนะหอมไงแต่ว่านี่หมูนี่หว่า
อืมหมู
เอออ้าวตอนเออื
อ ม
ใช้ได้ไหม
เปิดร้านเถอะเชื่อพี่
อืม
<laughs>
นี่จริงๆเปิดร้านเถอะ
เย้
เมียจ๋า
<laughs>
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะคืองี้ลาซานญ่าของน้องแก้วนะครับคือมันไม่เลี่ยนเขาจะทำแบบประมาณแบบคนไทยแบบทานได้อ่ะ
ใช่
กำลังดี
แก้วถึงชอบแอบชอบใส่แม็กกี้ในอาหารหรือว่า
เนาะ
รสชาติมันจะแบบถูกปากคนไทย
มันก็เลยแบบเนียนๆไปเนาะ
อืม
เออนะฮะเพราะว่าผมไปทานมาหลายร้านแล้ว
ดูเห็นหน้าเหรอคะ
พูดกันเข้าไปพูดกันเข้าไป
<laughs> จริงๆทานหลายร้านแล้วจะทานได้ไม่เยอะเพราะมันเลี่ยนมันเลี่ยน
ไม่กินจริงๆเหรอเนี่ย คำหนึ่งก็ไม่เอา
เออไม่ให้เกียรติเลยว่ะ
มัน มันผิดคำปฏิญาณตัวเอง
โอ้ตีเอ้ย
อืม
คุณผู้ชมฮะอีกสักคำหนึ่งในขณะที่น้องตีกินไม่ได้ฮะ
เออ ได้แต่เสีย
ดูนะฮะหนึ่ง สอง
<laughs>
อืม
ตีก็ได้แต่มองพี่ก็
อืม
คำที่สามลอยหน้าลอยตาแล้วก็เป่า
อือหือ
อื ม
เดี๋ยว มันมันอะไรไม่รู้ละกิน
กินอะไรอ่ะ
มันเน่าๆไอ้เจ้าคน
เอาละฮะแล้วก็ในฐานะที่น้องแก้วนะครับเป็นคนที่เรียกว่าดูแลสุขภาพมาก
ครับผม
ดูแลส่วนทรงองค์เอว
ครับผม
นะฮะเราเองก็อยากจะมาแอบดูน้องแก้วอาบน้ำนะครับแล้ว
เฮ้ย ไม่เกี่ยวมั้ง
พูดอะไรไปวะเนี่ย
ไม่ต้องพูดก็ได้
เออ
โทษทีผมผมเคิมผมเคิม
บางอย่างก็เก็บไว้
ขอโทษมันหลุดไปเองนะฮะวันนี้นะฮะนี่ฮะนี่ฮะมอบตัวช่วยให้เลยนะจ๊ะให้กับน้องแก้วนะครับนี่ครับโอนามิมัสซาจนะฮะแค่นวดลดกระชับทุกสัดส่วนโอนามิมัสซาจนะฮะ
ครับ เย
ขอบคุณมา
อ่
่
กค่ะขอบคุณค่ะ
านี่ให้ไปด้วยครับผ ม
แค่นวดลดกระชับทุกสัดส่วนโอนามิมัสซาจพิเศษ สี่สิบ สายแรกลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์แถมฟรี hot gel cool gel โทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่ หรือสายด่วน ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอนามิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ของแท้มีขายที่ call center หนึ่งหนึ่งสี่สี่ เท่านั้น
โอ้โห อร่อยจนต้องสงสารคนไม่ได้กินกันเลยทีเดียว เอาหน้า ช่วงหน้าจะพาไปบุกห้องนอน ยอมใจพี่ตีกันแล้วกันนะครับอุ้ย